โอ้ยปลาช่อนครับผม โอ้ใหญ่มากครับ
สวัสดีครับนานาครับก็วันนี้ก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ ผมมามาตกปลาชะโดครับเป็น ปลาชะโดในบ่ออ่างเก็บน้ำครับ นี่ครับผมจะใช้เป็นกบจริงครับ ลองใช้เป็นกบจริงลากดูครับ เผื่อจะมีแต้มครับตอนเช้าประมาณชั่วโมงครับเดี๋ยวลองไปชมครับ ว่าผมจะมีแต้มหรือเปล่าครับเดี๋ยวลองไปชมกันครับจะกินเปิด อุ๊ย นี่แหละ กัดแล้วครับ ผมไม่รู้ กัดแล้ว โดนแล้วครับโดน โดนแล้วครับ โดน นี่ครับ ไม่ ช่อนหรือเปล่าครับ ไอช่อนหรือเปล่า โอ้ยปลาช่อนครับผม โอ้ใหญ่มากครับ โอ้โห นี่ครับโอ้โหเป็นปลาช่อนใหญ่จริงๆครับ ผมคิดว่าเป็นปลาชะโดครับ ลองให้ดูครับ นี่ครับ ปลาช่อนครับ โอ้โหใหญ่จริงครับนี่ครับ ตัวประมาณโลครึ่งเลยครับนี่ครับโอ้ใหญ่มากครับ สุดยอดครับในประมาณครึ่งชั่วโมงครับที่ผมได้นี่ครับ นี่ครับสุดยอดครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวผมไปก่อนครับก็เป็นปลาช่อนใหญ่ครับหนึ่งแต้ม ก็พอใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับใช้กบจริงลากครับลองเพื่อนๆลองไปใช้กันดูครับเป็นชะโดเป็น ปลาช่อนใหญ่กินครับผมลองไปดูครับ ลองไปใช้กันดูครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามผมอยู่ที่ดูผมอยู่นะครับ ก็ได้ผลครับเป็นปลาช่อนปลาไซส์โลครึ่งครับ ใหญ่ครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ